안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแฟนแคมเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุดในปี 2022 นี้จากฝั่ง K-pop หญิงนั่นเอง เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยดูแฟนแคมนี้มานะครับ นั่นก็คือแฟนแคมของ Winter นั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นในนามของ Winter จาก Got the Beat จากเพลง Step Back ในรายการ Countdown ซึ่งแฟนแคมนี้เนี่ยก็อยู่ในช่อง M2 นะครับ เป็นแฟนแคมที่มีคนเข้ามาดูกันเยอะมากๆเลยจริงๆ และก็ยังครองอันดับแฟนแคมที่มียอดวิวสูงที่สุดในปี 2022 นี้ จากฝั่งไอดอลหญิง K-pop นะครับ ซึ่ง Winter เนี่ยก็ได้โชว์ในเพลง Step Back ผ่านรายการ M Countdown คลิปวิดีโอนี้ลงมาได้ประมาณ 10 เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมของปี 2022 นะครับ วันที่ 29 มกราคม จนมาถึงในปัจจุบันนี้ตอนที่เราอัดคลิปอยู่ในวันที่ 4 เดือนธันวาคมของปี 2022 นะครับ ยอดวิวแฟนแคมของคลิป Got the Beat Step Back Winter นั้นเนี่ยมียอดวิวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 15 ล้านกับอีก 9,838 วิวนะครับ ยอดวิวหลัก 15 ล้านในแฟนแคมนี้เนี่ยก็ทำเอาเป็นไวรัลไปทั่วเกาหลีเลย เพราะว่าหน้าปกนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนเลยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจและก็กดเข้ามาดูเพราะว่า Winter ในรูปหน้าปกนี้ที่ทาง Mnet เอาลงนั้นคือน่ารักมากๆเลยจริงๆ รูปทำแก้มป่องๆทำหน้าแบบว่างิ้วงิ้วเงี้ยวเงี้ยวนะครับเป็นสไตล์ของ Winter ที่ทำให้หลายๆคนนั้นหลงรักแล้วก็กดคลิกเข้ามาดู บางคนเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าที่คลิกเข้ามาดูเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนคลับของ Winter โดยเฉพาะแต่ว่าด้วยความน่ารักของรูปภาพหน้าปกเนี่ยทำให้ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งใจตัวเองได้ก็ต้องคลิกเข้ามาดู และสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นแฟนคลับของ Winter โดนน้องหนาวตกไปเรียบร้อยนะครับจากเพลง Step Back Got the Beat ซึ่ง Winter ในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีดีเพียงแค่หน้าปกที่น่ารักเท่านั้น แต่ว่าการแสดงเนี่ยก็เก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแล้วก็การแสดงสีหน้ารวมไปถึงการร้องการ performance ก็ยังมีหลายๆช่วงเลยนะครับในคลิปวิดีโอที่จะได้เห็น Winter เนี่ยมีการแกล้งเพื่อนๆพี่ๆร่วมวงด้วย และในท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยดูเหมือนว่า Winter นั้นเนี่ยจะมีการแกล้งอะไรบางอย่างโดยก็ทำพี่เฮียอนนั้นเนี่ยถึงกับต้องไปแตะไปสะกิดเลยนะครับแบบว่าทำอะไรเนี่ยแกล้งอะไรเล่นอะไรเนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอที่น่ารักมากๆ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ยอดวิวจะสูงนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยคลิกเข้ามาดูแฟนแคมของ Winter มากขนาดนี้ จนในปีนี้นะครับก็กลายเป็นคลิปวิดีโอแฟนแคมของไอดอล K-pop หญิงที่มียอดวิวสูงที่สุดในปี 2022 นี้กันไปเลย หากใครที่ได้เคยดูนะครับแฟนแคมของ Winter จากเพลง Step Back Got the Beat นี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าชอบหรือเปล่า คลิกเข้าไปดูเพราะว่าหน้าปกไหมหรือว่าเข้าไปดูและเห็นอะไรกันบ้างนะครับ รวมไปถึงใครเนี่ยที่ยังไม่เคยดูสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่คลิปแฟนแคม Winter Step Back จาก Got the Beat นะครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปแฟนแคมของ Winter กันเยอะๆนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง